เจอแล้วครับ สัตว์ประหลาดไอยาเจออีกแล้วครับ
ประหลาด
ไม่ต้องเก็บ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 เย็นๆเลย เย็นๆไปเลยให้มันป้าไปเลย
มันห้าวิ่งวิ่งกันนี่กันนี่
เดี๋ยวไม่เปื่อให้มันบอยตันมาเลยอะไรมันวินมาแล้วให้มันขึ้นมาก่อน ใส่เอ็นไอลาวใส่นา
กัน
ไม่ต้องแกะไม่ต้องไม่ปื้อใจเย็นๆไปเลย ได้รู้ว่าปลาเยอะสัตว์ประหลาดมีจริง
โอ้ย
หยาดนะหยาดนะบอยมันตามมันป้าไปป้าไป
อย่าเก็บเรื่อง
เสียเสียดายไม่ได้เล่นสดในในกลุ่ม
อืม
ไม่ได้ทำไม่ได้เล่นสดในกลุ่ม
เออผมว่าเลยจ้ามันนั่น อะ
อืมจะอดเลย
ไม่ใจเอียดหรอกจ้ามันนั่น
ไม่เย็นเลิกบ้านแล้วนะ
ไม่ปื้อ ดูตังดูตัง
โรลี่โอ้ยโรลี่
เฮ้ ติดเลยติดเลยติดเลยติ มันแล้วครับมันแล้วครับตัวเดียวเท่าคนเลยว่าอย่างไร